ลองปลาจิ๋วจากญี่ปุ่นหน้าแปลกๆ ตัวใสๆ ลองปรุงแบบไทยจะเข้ากันไหม ชื่อ shirauo ปลาเงินหรือ ice fish ราคาว่าท้ายคลิป หน้าตาเหมือนปลาซิวเลย คนญี่ปุ่นยุคเอโดะชอบกินกันแบบสดๆ ไซส์เหมือนลูกปลาแต่ขนาดประมาณนี้จะเป็นตัวเต็มวัย รสชาติเหมือนกินหมึกสดผสมกับหอยนางรม จะมีความมันๆแต่เด้ง ลองทำเมนูไทย ผมไปดูวิธีทำ2อันคือหลามปลากับหมกฮวก ผักหอมๆ แล้วก็เครื่องแกงจะใส่กันเยอะมาก อยากได้รสชาติแบบอีสานแท้ต้องปรุงยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ เครื่องแกงผมใส่เยอะหน่อย เนื้อปลาเรามีแค่ 200 กรัมเอง เพิ่มหมึกสอกกับกุ้งสับ เติมน้ำปลาร้ากับลูกโดด ผสมกับผักแล้วโคเล พอเข้ากันผมจับยัดไส้ให้ได้เนื้อเต็มคำ ปกติปลาเงินที่ญี่ปุ่นเขาจะทอดกรอบแล้วกินคู่กับสลัด รสชาติจะมันมาก อันนี้ทำเหมือนหมึกยัดไส้ผสมสมุนไพรไทยครับ หลามปลาผมชอบที่เขาใช้กระบอกไม้ไผ่แทน เพราะมันจะได้ความหอมด้วย เผาไปประมาณ 40 นาทีหมึกก็จะสุก เอามาตัดเจอไส้ในเป็นเครื่องแกงที่ผสมกับเนื้อปลากับกุ้ง หอมน้ำปลาร้าเนื้อปลาจะร่วน จ้ำแบบนี้ก็แซบยูฟ้า ปลาเงิน2ขีด 1,500ครับ